อ่าโอเคต้องปลูกให้สวยงาม ส่วนอันนี้เราก็ เอามาเผาโอ้แต่มันเผาไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะเฮ้ย แล้ว น้องน้ำอ่ะ น้องน้ำขีดไปแล้วอ่ะทำไมใครเลี้ยงอะไรไม่ค่อยน่ากินเลยวะเออเลี้ยงให้มันน่ากินหน่อยดิ ต้องจัดให้มันแบบเออเป็นระเบียบเรียบร้อยคนเขามาเขาจะได้แบบเออดูน่ากินหน่อย เลี้ยงชามคว่ำชามหงาย นักตกปลาอย่างผมก็ต้องไปผจญภัยเพื่อไปหาปลา ในทะเล อีสบูเอ้าเกมค้างเฉยเอ้าน้ำล่างสองไม่น่าเลย ว่ะ แล้วผมอยากได้ขวานยักษ์อะทำไงดี ผมต้องไปสระบ่อไกลๆใช่ไหมมันจะได้มีแบบปลาแบบ ปลาเทพๆเฮ้ยในบ่อนี้มันมีปลาให้ตกไหมเนี่ยไอ้บ่อน้ำเนี่ย มีไหมเอาไม่มีนี่หว่าบ่อตัน โอ้ตรงนี้มันไม่มีบ่อน้ำเลยว่ะ ไปได้ไหม เฮ้ยไปได้ว่ะ เอาว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเป็นนักสำรวจมาสำรวจก่อนดีกว่า อ้าวนี่ไงเจอบ่อเจอบ่อเออนี่ไงบ่อเขียวเลย บ่อเขียวปลาชุกชุมว่ะ งานนี้แหละ อืมเอาว่ะปลาต้องตัวใหญ่แน่นอน อืม มาบเข้าไป อืม อืม ปลาต้องชุกชุมแน่นอนครับอันนี้ อืม อืมเฮ้ยนี่ไงปลาหมึกโอ้เจอแล้วเอาว่าได้ได้จะครบแล้วว่ะ อืมอืมขาดอีกไม่กี่ตัวว่ะ ไม่ใช่ปลาหมึกนี่ว่ะมันเป็นแมงกะแมงกะพรุนหัวกระสุนว่ะ อืม อืมเอ้ยโหนี่มันแหล่งแมงกะพรุนหัวกระสุนเลยว่ะ เอาว่ะครบละครบละเรา ไปเป็นนักผจญภัยเก็บของนี่ว่ะ เอาที่เก็บของขึ้นมาข้างหน้าดีกว่านะเราเป็นนักผจญภัยแล้วเราต้องเก็บของรัวๆอันนี้อะไรอ่ะ โอ้สมบัติโอ้ยมีของกินด้วยเก็บสิครับ เราอย่ากินทิ้งกินขว้างเราต้องกินแบบ เออขวานเอามีแล้วโอ้เราอย่ากินทิ้งกินขว้าง ตรงนี้เราสำรวจไปที่เรียบร้อยเอาว่ะเราต้องไล่สำรวจไปเรื่อย เฮ้ยแต่มันมืดแล้วเอ้ยแต่ไม่เป็นไร อ้าวน้องเคน เคนเกิดแล้วกลับมาเกิดใหม่ เราต้องสำรวจ ตอนกลางคืนเราก็โอ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้ย เฮ้ยแล้วไอ้ไฟอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่โอ้ยเปิดไฟมาเจอหมาเออ เออ สำรวจก่อนเฮ้ยเราต้องไปสำรวจดินแดนน้ำแข็งแล้วว่ะอุ้ยแต่มันมืดแล้วเราอย่าเพิ่งไปเลยดีกว่านะ เออเฮ้ยแถวนี้มันเหมือนมีคนมาสำรวจแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา หมาเข้ามาไงวะเนี่ยอืมอืมอืมโอ้ยไอตัวนี้ก็มาเฝ้าอีกโอ้โหน่ากลัวว่ะทำไงดีวะเนี่ย โอ้เราต้องรออยู่ตรงเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจกเราแน่นอนเลยว่ะ เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวเราต้องทำหมวกมาใส่ว่ะ บันนี่กับอาร์ติกฟ็อกเดี๋ยวเราต้องไปเอาขากระต่ายก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ยแตกโอ้โห เวรกรรมช่วยด้วย ช่วยด้วยครับทุกคน ช่วยด้วย ใครก็ได้ ใครก็ได้มากู้ภัยหน่อย โอ้เอ้ยมัวแต่ดูนกฮูกไงหมามันวิ่งเข้ามาโหหมามันลอบกัดว่ะโอ้ แพทย์สนามแพทย์สนาม <laughs> กู้ภัยหน่อยเร็ว เออ โอ้อะไรกันครับเนี่ย เพิ่งวันที่สามสิบเองอะโอ้ ไหนมีหน่วยกู้ภัยมายังเฮ้ยนี่ไงหน่วยกู้ภัยมาแล้ว หน่วยกู้ภัยว่ะ หน่วยกู้ภัยมาแล้วครับช่วยด้วยครับ ขิดครับ น้องน้ำช่วยด้วย เอ้าน้องน้ำน้องน้ำไม่มีอันนี้เหรอ ไม่มียาเหรอ ไปแล้วพี่เล่นอะไรต่อครับเอาน้องน้ำโอ้โหอย่าทิ้งกันแบบนี้ เอาเฮ้ย เอาน้องน้ำจับใส่ถุงไปแล้วเฮ้ยน้องน้ำจับใส่ถุงดำ โอ้โห พี่เล่นอะไรต่อไม่ได้เล่นอะไรต่อแล้วครับเดี๋ยววันนี้น่าจะลงไลฟ์ประมาณสามทุ่มก็เล่นเก้าสิบเก้าเดย์นี่แหละอืม ขิดแล้วแล้วว่ะโอ้เอาน้องน้ำโดนหนีบขาว่ะ อ๋อมานอนเหรอ เอออ่ะนอนไปก่อน เออบรรยากาศดีนะเนี่ยมีสวนมีอะไรอยู่ข้างๆเอออุ้ยผมชอบมากเลยเนี่ยปลูกต้นไม้ล้อมเนี่ยล้อมบ้าน มันร่มรื่นดีว่ะ <laughs> เออเว้ย โอ้ดูดิพืชพืชไร่สวนผสมแม่งงอกงามดีแท้ เออเอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมทำไอ้นี่ดีกว่า อาชีพนักผจญภัยดีกว่าออกไปผจญภัยสู่โลกภายนอก เอาว่ะตอนนี้ทุกคนกำลังไปหาอะไรนะแพทย์สนามเพื่อมากู้ภัย มิสเตอร์เอที่หลับไหลอยู่บนเตียงโดนหมารอบกัด นอน ยาวๆครับ นอน นอนยาวๆเอ้ยหน่วยแพทย์สนามเราเป็นไงมั่งเอ้ยเจอยาแล้วทำดีมากน้องเคนโอ้ เอาว่ะรอดแล้วว่ะ เจอยาแล้ว นี่ไงคนคนตุยนอนอยู่ตรงนี้โอ้โหเอ้ยน้องเคนน้องเคนไปไหนละน้องเคนหรือน้องน้ำเออ เออในที่สุดเราก็รอดแล้ว อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับผมโอ้โหตื่นมาก็หิวเลย เราก็ต้องกินดิครับรออะไร อ่าสดชื่น เอานี้เราต้องระวังนะเวลาเราไปสำรวจ อันตรายมาก ตอนกลางคืนนี่มันอันตรายจริงมันเขตไอ้นี่ไง เขต เขตหน้าหนาวอะตรงนั้นอะเราไปสำรวจทางอื่นดีกว่าวะตรงนั้นมันน่ากลัวว่ะเราไปทางทิศเหนือดีกว่า ทิศเหนือครับ ส่องส่องไฟฉายก่อน อ่าส่องไฟฉาย สอดส่องสอดส่อง ต้องระวังไอ้หมารอบกัดมันชอบมารอบกัดเราอะ เอ้ยแถวนี้ดงหมาเลยนี่หว่า ยุ่งกับมัน อุ้ยอุ้ย โอ้ยไอ้หมารอบกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงมันโผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงว่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยไอ้กวางมา เออเฮ้ยมันมันไม่กลัวไฟกวางกวางไม่กลัวไฟ เมื่อกี้ส่องไปมันไม่กลัว มันแห่มากับหมาด้วยก็ซวยแล้วไงเอาแล้วเฮ้ยเข้าไปแอบในนี้ก่อน เออ เออไฟช็อตไฟช็อตหูยเข้ามาทันพอดีไม่งั้นน่ะซวยเลย แอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อุ้ยน่ากลัวจัด โอ้ย เช้าพอดี เกือบขีดแล้ว โอ้โห หุ้ยมันสำรวจตอนกลางคืนนี่มันอันตรายจริงเลยทั้งหมาทั้งไอ้นี่ แถวนี้ดงหมาเลยนี่หว่า เฮ้ยมันเจอปราสาทว่ะ ไอ้บ่อเขียวอีกแล้วโอ้โหแต่มันไม่มีไม่มีปลาว่ะ ปลาหมด อ๋ออันนี้ก็บ่อเขียว เฮ้ยเอ้ากองโอ้ สมบัติอยู่นี้ก็ไม่บอก จัดไปจัดไป มาบ เฮ้ยอันใหญ่สุดยอดไปเลย อ้าวน้องน้ำขีดพอดีเลยเดี๋ยวเราต้องไปกู้ภัยก่อนนะ น้ำขีดอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอผมก่อนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแค่สนามมาแล้ว อดทนไว้อดทนไว้ มาแล้วมาแล้วน้องน้ำเป็นอะไรอ่ะ อยู่ดีอยู่ดีก็ขีดซะงั้น มาแล้วครับกู้ภัยครับกู้ภัย เล่นด้วยผมสามร้อยยี่สิบวันเฮ้ยมันโหดแท้ โอ้แต่วันนี้ไม่น่าจะทันแล้วครับเดี๋ยวลงไลฟ์ประมาณสักสามทุ่มนี่แหละ น้องน้ำเป็นอะไรเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอาการเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อ่านี่ไงผมมี อ่าเติบโตเอา น้องน้ำอะไรเนี่ย พิมพ์อะไรวะเนี่ย เออพิมพ์ไม่ได้ช่างมัน <laughs> เกมบั๊กออกเข้าใจใหม่ก่อนเอา ไปสำรวจต่อ ดีว่าได้ไอ้นี่มาพอดี เฮ้ยเริ่มหิวข้าวว่ะเราต้อง จกข้าวกินก่อน ไปหน่วยกู้ภัยของเราเอ้ยหน่วยแพทย์สนามของเรา ตอนนี้ไปสำรวจต่อ คิดสำรวจถึงไหนละตรงทิศเหนือใช่ไหมเอ้ยตรงนี้มันมีรูปอะไรด้วยเนี่ย รูปรูปเหล็กรูปอะไรสักอย่าง โอ้แถวนี้หมามันเยอะว่ะ เราจัดการมันสักหน่อยดีกว่าไหมหมั่นเขี้ยวว่ะ หมั่นเขี้ยวหมั่นเขี้ยว หมั่นเขี้ยวหมั่นเขี้ยว หมั่นเขี้ยวเออนี่เมื่อกี้จกเราไปซะหลายแผล ของเราคืนอ๋อนี่ไงนี่ไง มันมีอะไรในเนี้ย ขึ้นไปดูได้ไหม เอ้ยเก็บอันนี้ไปด้วยดีกว่า เฮ้ยแล้วอันนี้ทำไงอ่ะ อ๋อต้องเอาขวานจามปะ อืมอืมอืม เฮ้ย ข้างในมันเหมือนมีตัวอะไรไม่รู้ว่ะเราอย่าเพิ่งเข้าไปเลยดีกว่าวะ เดี๋ยวมันจะขิดโดยใช่เหตุ เออเราสำรวจต่อ เฮ้ยสวยแล้วกลับบ้านก่อนดีกว่ามันมีเสียงกอง ของน่ากลัว บ้านก่อนกลับบ้านก่อน ไหนๆก็จะกลับแล้วเราแวะเก็บของไปด้วย โอ้ยโอ้ยโดนหมาจก เออไหนๆก็ไหนละแวะเก็บของไปตามเรี่ยไร่รายทางอุ้ยมืดแล้วด้วยไปเร็วไปเร็วไปเร็วต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน มาอีกแล้ว กองกำลังว่ะกองกำลัง ติดติด เอาเอาหลงทางอีกโอ้โหอุ้ยอุ้ยหูยฟ้าผ่าลงน้ำน้ำกระจาย ดีก็ไม่ลงไปเมื่อกี้โดนผ่าไปน่าจะขิดอ่ะ กลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วจ้าทุกคน กลับมาช่วยแล้ว อุ้ยอุ้ยมันโหดมันโหด โอ้มันโหดไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว โอ้ยมองไม่เห็นโอ้ยจะขิดจะขิดหนีก่อน โอ้ย อือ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 ยิงก็ไม่ค่อยจะโดน อือ อือโอ้ยขิดไปสองแล้วเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราก็จะขิดเราก็จะขิด โอ้ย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 แอบก่อนอือโอ้ย ขิดไหม รอดป่ะรอดยังเอ้ยรอดแล้วมันหมดยังเนี่ยโอ้ยระแวงระแวง เออเดี๋ยวช่วยน้องน้ำก่อน เอ้ยนี่นี่นี่โหโชคดีว่ามี มีแพทย์สนามนะไม่งั้นอะซวยเลย เอาเฮ้ย อย่าบังอย่าบังโอ้โหเขาจะกู้ภัยเอ้ากู้ไปแล้วว่ะ เอามันไปเติมหน่อย ตัวเองนอนตุยยังอุตส่าห์ห่วงไฟอีกโอ้สุดยอดจริงๆคนนี้ เออรักหมู่บ้านของเราจริงนี่ไอ้พวกนี้จับย่างให้หมด นี่แน่ นี่แน่บังอาจมาทำลายหมู่บ้านเรา เออ ไปเก็บอะไรมาวะ อ๋อเก็บอันนี้มา อือ อือเออ เสียงอะไรแง้นๆวะ อะไรอ่ะ อ๋อน้องเคนเขามีไอ้นี่เหรอ เฮ้ยมีเลื่อยไฟฟ้าว่ะอย่างโหดว่ะ โหดจริง อาหารล้นตลาดว่ะเราต้องกินบ้างแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวมันจะ นี่นะ เดี๋ยวมันจะเสียนะมันจะเน่าเสียมันจะไม่สดใหม่ เออเก็บก่อน เฮ้ยนี่ไงเจอขากระต่ายแล้ว เก็บขากระต่ายก่อน โอ้แต่ขาดขาดหนังหมาหนังหมา หนังหมาสีขาวอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาหนังหมาสีขาวก่อน ไปไปเราต้องไปหาหนังหมาสีขาวอ่ะ ไป ล่าหนังหมาสีขาวเพื่อเราจะไปทำหมวกของเรามาใส่ แก้หนัก แก้หนาวนั่นเอง นี่ไงหมาสีขาวมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน ใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงจิ้งจอก บับเข้าไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเยอะจังวะ อืมอืมโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันอืมอืม โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเหมือนจะไม่ไหวว่ะเฮ้ย เหมือนมันจะไม่ไหวว่ะเฮ้ยเราเปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนต้องไปเอาไรเฟิลมันยิงไกลเกินว่ะ โอ้เจ็บเจ็บ กลับบ้านกลับบ้านไปหาปืนก่อน หากระสุนไอ้ปืนนี้ดีกว่า น่าจะรุ่งว่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ หูฟัง เอามาทำอะไรอ่ะ เออเอาขึ้นชั้นไว้ก่อนแล้วกันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกินปลาก่อนเก็บไว้ทำอะไรไม่รู้ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นอันนี้ อัลฟาวูดเนี่ย ใช่ปะวะไม่รู้ว่ะ